สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ทางฟาร์มบุญรดาประจินบุรีจะพาเพื่อนๆไปแอบดูกันวางไข่ของชีลดีที่ฟาร์มนะครับตอนนี้จะมีการวางไข่อยู่ตอนนี้ทางฟาร์มทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะร้องไข่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่คือบ่อบ่อนะฮะแต่ทางฟาร์มมีการร้องไข่อยู่ประมาณชุดนี้อยู่ประมาณสี่บ่อนะครับสี่บ่อตอนนี้บ่อนี้มีการวางไข่นะครับ ตอนนี้ดูที่ที่ผน,นังครับตอนนี้อ่านะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้เขาจะวางไขแ่แลรวแป๊บเดี๋ยวเริ่มว,วางแล้วฝาบ่อเดริ่มต้นฝาบอ่อฝาบอ่อเขาออกมาเยอะเลยเคาะแป๊บนึงเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เดดขาอ,อยู่เต็มฝาบอ่อเลย ปลาบอดเต็มเลยเขาาลงเคาะลงก่อนคือเขาไม่ปีกแล้วก็ปวดไข่แล้วเ็าจะบินนะฮะตอนนี้ขเขาเจอไฟถ้าเปิดไฟปุ๊บเขาจะบินขึ้นเลยเนี่ยแหละเขาาลงก่อนเขาาลงกับนะครับอืมเปิดได้แล้วเนี่ยตามขอบบอ,อยงอยู่ตกลงตกลง อืมโอเคนะครับเนี่ยเป็นบอ่อฝาระบบเปิดนะฮะเป็นเป็นมุ้งลวดครับผมป,ปิดเปิดได้แล้วเรามาดูกันวันนี้เรามาลองไข่ตอนนี้เรามาลองไขล่ละเนี่ยมาดูละนี่ครับเดี๋ยวเปิดแปด๊บค้นึงเปิดแปลบค้นึงเปิดไฟครั้งหนึงั้นึงอันนี้ไฟสว่างคั้นึงดู้ไฟ โอเคดูนะครับตัวนี้คือนะฮะดูตัวตัวนี้แน่นเลยนะครับแน่นเลยนะฮะเข้าลงไปวางไข่กันแน่นๆแบบนี้นะครับมีพื้นที่ว่างเลยตัวนี้คือถ้าเราเขี่ยก็จะเขี่ยเขาไม่ได้หรอกควรเขาไม่ได้หรอกนะ,ะแ,นนแน่นๆเลยเนี่ยแน่นเะนี่ยตัวนี้เข้าลงไปวางไข่แล้ว ลองขายขยายเองนะครับเป็นไข่ของทาองฟาร์มจะขยายเองไม่ได,ด้ลองขายแัวนี้ะฮมาดูฐานนี้จะมือไหนนัยนนี่ฮะคืะอแน่นมากนะฮะวัน,นี้ฐานนี้นี่ครับไม่มีพื้นที่ว่างเลยครับนี่แหละเขาลงไปวางไข่เนี้ยนะครับดู แน่นขนาดเนี้ยเนี่ยมาดูฝั่งนี้นครับแน่นเขาวางไข่เสร็จแล้วก็จะไปกินเหมือนเนี้ยกินอาหารอาหารก็ยังอยู่นะครับตัวนี้ฐานนี้อีกแต่ฐานนึ่งทั้งามจะลองอยู่ไม่กี่ถาดแล้วครับตัวนี้เป็นหนึ่งถาดก็คือหนึ่งขันแต่ลเราขยายเองนะครับตัวนี้เห็นไหมขึลงแน่นแน่นอย่างเงี้ยโอเคเนี่ยแน่นแน่นอย่างเงี้ย ไม่เคยเห็นชิ๋ววางไข่ก็มาดูนะครับตัวนี้นี่ครับเขาจะแน่นๆประมาณนี้นะฮะตัวกินก็กินไปหิ้วก็กินไปนะตัววางไข่ก็วางก่อนวางเสร็จแล้วก็กินไปนะี่ครับอ่านะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปแอบดูบ่ออื่นอนนี้บ่อไหนบ่อนั้นมืดหน่อยนะครับเพราะว่าไฟไม่มีตอนนี้ โทรศัพท์เปิดแปดไม่ได้ครับนี้นครับปิดขอปิดบอกครับนะฮะบ,บอ่อระบบปิดเป็นมุงลวดมุงลวดแล้วก็เปิดฝาได้สองทางตัวนี้ครับจากทางฟาร์มครับป้องกันที่ว่าแมงวันบวกแมงวันพวกอะไรเงี้ยเขาจะไปไข่ช่วยได้เยอะเลยครับแล้วบอ่ออื่นก็เป็นตามรุ่นไปครับแต่ว่าวันนี้นําเสนอต้องบออที่ว่าเรามาดูชิงดิดวางไข่กันตัวนี้โอ้โห ฝาบอ่อสังเกตครับฝาบอ่อนะฮะใครบอกว่าจิงรีมันไม่ออกดูนะครับดูครับที่ฝาบอ่อครับนะฝาบอ่อเต็มเลยครับนะสังเกตดูน่ครับใครบอกจิงหรีไม่ดื้อนะครับดูนะฮะอันนี้คือฝาบอ่อนะครับดูดูเป็นเงาผมเปิดไม่ได้เปิดตอนนี้ก็คือเขาจะหนีนะฝาบอ่อแต่ถ้าจะเปิดก็ต้องเคาะ ให้ก็ลงไปข้างล่างเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะลัเกาะดูนี่ครับตัวจิ้งดีดที่ก็าเกาะอ,ขอ,อผนังเนี่ยใครบอกจิ้งดีดไมีดื้อน,นะครับดูครับนี่ฝฟ้าบ่อแน่นเลยแป๊บนะนึง